เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใบแรกจะเป็นบังเอิญนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวให้เจ็ดกับแปดมา เลขเจาะใจลุงหวัง เหนือใต้ให้ห้ากับเจ็ดเด่นห้า ห้าสามเจ็ดสาม ห้าสี่เจ็ดสี่ ห้าแปดเจ็ดห้า ห้าเก้าเจ็ดแปด เจ็ดห้าแปด เลขห้าดาวครับให้เหนือมาแปด สี่ และเก้า อาจารย์เก่งบางกอกครับให้เหนือหกกับแปดเด่นแปด หกสามแปดสาม หกสี่แปดสี่ หกห้าแปดห้า หกเจ็ดแปดหก อาจารย์พุนพิงครับเหนือให้แปด เจ็ด ห้า และสี่ ใต้ให้เก้า สาม หก และสอง รอยห้ากับเจ็ด รอยเก้ากับสาม น็อกแชมป์ครับเด่นเหนือ เจ็ด ห้า แปด และเก้า เด่นจะเป็นเด่นเจ็ด เลขเด่นบนครับสามตัวมาหนึ่งตัวจะเป็นเจ็ด แปด และห้า เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด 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 สาม แปด สี่ แปด ห้า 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 สาม ห้า สี่ และห้า เก้า จ่าเขากรวดครับปักหลัก หน่วยบนให้หนึ่ง สาม สี่ หก และเจ็ด เด่นสาม เด่นหก และเด่นเจ็ด อาจารย์นิวัฒน์แว่นครับเด่นเหนือหกกับสาม หก สาม หก ห้า หก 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 เก้า สาม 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 ห้า สาม หก และสาม เก้า หนุ่มบางนาราครับเด่นเหนือสี่ หก เจ็ด และเก้า ดึงหกกับสี่ ถ้ำวัวแดงครับเด่นสาม แปด เจ็ด และห้า ดึงเจ็ดกับห้า ปักหลักสิบบน หนึ่ง สาม สี่ ห้า และแปด เด่นสี่ เด่นห้า และเด่นแปด หนุ่มบางนาราปะทะเพชรศรีวิชัยครับ เด่น หก สี่ เก้า สาม เก้า ห้า ชุดเด่นชนกันจะเป็นเด่นสี่กับสามชนกัน ธงชัยครับให้เด่นเจ็ดกับเก้าระวังเจ็ดเจ็ดและเก้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดหก สามสี่ สามห้า สามเก้า สามสอง สามหก สามสาม เก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ อาจารย์เอียดห้วยยอดครับ เด่นเหนือเจ็ดกับแปด เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง เจ็ดสามแปดสาม เจ็ดสี่แปดสี่ เจ็ดห้าแปดห้า เจ็ดเก้าแปดเก้า ดับหกเหนือ ดับใต้สาม ดับใต้สอง หยิบเงินครับให้เด่นห้ากับเก้า เด่นห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าสี่ ห้าแปด เด่นเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า และเก้าหนึ่ง อาซอให้สองกับแปด สองห้า สองเก้า สองสาม สองเจ็ด แปดห้า แปดเก้า แปดสาม แปดเจ็ด สรุปฟันธงแปะกงครับให้เด่นสาม เด่นแปด และเด่นสอง เด่นจะเป็นสามกับแปด ท้ายสองตัวเด่นสาม เด่นห้า เด่นเก้า เด่นจะเป็นเด่นสามกับห้า สามสี่ สามหก สามห้า ห้าเจ็ด สามเก้า ห้าเก้า สามสอง ห้าสี่ ห้าแปด ห้าหก เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าแปด และเก้าเก้า ระวังสามสาม และห้าห้า ที่เด็ดหวยล็อตครับ เด่นเห็นชัดจะเป็นหกกับเจ็ด หก เจ็ด และแปด ส่วนในตารางจะเป็นหก สี่ เจ็ด เก้า และแปด จันประสิทธิ์ครับให้เด่นแปดกับเจ็ด หลักร้อยหลักสิบและก็หลักหน่วยตามนี้เลย หวยล็อตครับให้เจ็ดกับแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หกหก แปดหนึ่ง แปดหก และแปดแปด สี่เจ็ดหนึ่ง สี่แปดหนึ่ง หนุ่มหวยล็อตนะครับชุด นี้ให้เด่นหกกับห้า ทีมงานหวยล็อตครับ ชุด ท้ายสองตัวจะเป็นหนึ่ง สี่ ห้า และหกเด่นหนึ่งกับห้า ที่เด็ดหวยล็อต ให้สี่ ห้า หก เจ็ด และแปดเด่นเจ็ดกับแปด สมัยนี้จะเป็นใบพิเศษนะครับนำมาฝากรอบนี้เด่นเหนือให้เจ็ดกับแปดเด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเก้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปด ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ใต้ล่างให้สองกับสามเด่นสอง สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองสอง สามศูนย์ สามสี่ สามห้า และสามแปด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ